ไม่ต้องอยู่บ้านกับลูกสิ
นี่
ไม่ต้องอยู่บ้านกับลูก
ไม่ปิดกระตืออย่าปับเอาไปเดี๋ยวนี้
โอ้โห
อร่อยทุกอย่างขาดอย่างเดียวคือความอร่อย
คืออะไร <laughs> มางงอะไรโอ้โหเล่นมุกไม่เป็น นั่นกระดาษ
โอเค
อันนี้หนึ่งหาแล้วถ้าอย่ามาอย่างเงี้ย
ได้หนึ่งฮะ
ถ้าเล่นอย่างเงี้ยสบายใจ
นี่ฮะทุกคนกลายเป็นกิจวัตรประจำวันของที่บ้านไปแล้วนะแม่บุ๊กต้องตื่นมาแต่เช้าแล้วก็เฮียตื่นมาแต่เช้าทุกคนมาเตรียมอะไรคะนี้
เตรียมของให้บีบีค่ะ
กระเป๋าวิเศษบีบีมีอะไรบ้าง
แป๊บนึงนะคะ
<laughs> ก็จะรีบๆนิดนึง
ใช่ใช่เดี๋ยวงงมีขนมมีนมมีแพมเพิร์สมีกระติกน้ำมียาบีบี
มียาหม่องด้วย
ใช่เวลายุงกัดค่ะเขาแพ้
อ๋อโอ้โหน่ารักมากเลยลูก นี่ก่อนออกจากบ้านทุกคนไหว้โกงก่อนจ้าบีบีจ้าด้วยลูก จ้า เล่นเก่งๆนะโอเค ที่บ้านตอนนี้ปรับเปลี่ยนเวลาการนอนแล้วก็ปรับเปลี่ยนเวลาการตื่นใหม่หมดเลยนะฮะแม่บุ๊กบอกว่าจนกว่าจะปิดเทอมแล้วเราก็จะได้นอนตื่นสายหน่อย
ใช่
เฮ้ย เด็กยังไม่กินข้าวเลยแอบกินขนม กินขนมใช่ไหม
เอ๊ะเอ๊ะ
เอามาให้กิน
เอามาให้กินเปล่าหยิบมาหยิบมาหยิบมาหยิบไปกินด้วยกันเลย
ใครกินอะไร
กินด้วยกันเลยเอาเลย
ไม่กินอะไรแม่
เอามา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับมาบ้านกินเลย
อะไรนะ
มากินข้าวกับครูก่อน
อ๋อให้ไปกินข้าวก่อนเหรอ
ใช่
แล้วกินขนมได้ไหม
แล้วค่อยกลับมาโรงเรียน
กลับมาจากโรงเรียนค่อยมากิน
ใช่
ไม่ต้องอยู่บ้านกับลูก ไม่ต้องอยู่บ้านกับลูกสิ
นี่
ไม่ต้องอยู่บ้านกับลูก
ไม่ปิดกระตืออย่าปับเอาไปเดี๋ยวนี้
โอ้โห ออกไปเดี๋ยวนี้ปิดประตูเองด้วย โอ้โห
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ได้ให้แม่ครัวกระเป๋าลงก่อนลูก
โอ้โหจะลงเองเลยทุกคน
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะระวังหัวค่ะลูก ค่ะเดี๋ยวมาไป
โอเคโอเค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
โอเค บ๊ายบาย อันนี้เป็นวันที่2ทุกคนที่ไปโรงเรียนยังงงอยู่ สวัสดีครับทุกคนพวกเราครอบครัวตัว
บีค่ะ
เมนูที่เราจะทำในวันนี้ทุกคนต้องบอกเลยว่าความจริงมันชื่อว่าเขาหยกใช่ไหมภาษาจีนชื่อว่าเขาหยก
ใช่ใช่
ตอนแรกอะเฮียยังงงเลยว่าเขาหยกคืออะไรเขาหยกนี่ก็คือหมูสามชั้นตุ๋นซีอิ๊วผักกาดดองด้วยนะฮะแล้ววันนี้เราก็เลยใช้เป็นชื่อเขาว่าเมี่ยงหมูสามชั้นตุ๋นซีอิ๊วผักกาดดองแล้วก็หมั่นโถทอดหรืออบมาวันนี้
อบค่ะอบเนยทรัฟเฟิลค่ะ
เมนูวันนี้จะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวไปซื้อวัตถุดิบก่อนแล้วกันนะครับหมูสามชั้นตุ๋นซีอิ๊วใส่ผักกาดดองแห้งด้วยวันนี้ต้องใช้แบบไหนคะ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ แบบนี้ค่ะทุกคน
เผื่อเพื่อนๆไปทำตาม
แบบนี้นะ
โอเคทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยกลับบ้านไปดูวัตถุดิบวันนี้ครับไป กลับมาถึงบ้านทุกคนตอนนี้น้องบีบีก็อยู่ในบ้านแล้วนะ <laughs> ซื้อของเสร็จปุ๊บรับลูกพอดีเลยตอนนี้นอนอยู่ในบ้านเรียบร้อยแล้วนะฮะเพิ่งส่งไปเมื่อเช้าทุกคนเราซื้อของอะไรเสร็จปุ๊บบีบีเลิกเรียนพอดีเลย
เรียนแล้วเหรอ
แป๊บเดียวเห็นไหมเลิกเรียนแล้วเห็นไหมแป๊บเดียวเอง <laughs> ไปตอนเช้าแป๊บเดียวกลับมานอนนี่ละ <laughs> หมดสภาพเข้าใจคำว่าเด็กหมดสภาพป่ะ
วี
เรียนหนักเขาเรียนหนัก
คือเรียนหนักมากใช่ไหม
ใช่ไม่ไหวดูดิสภาพอ่ะ <laughs> ไม่พูดกับใครแล้วอ่ะนี่ทุกคนมาถึงก็เอาเขาเรียกผักกาดดองแห้งเหรอคะ
ใช่ค่ะอันนี้เหมือนเขาหมักเกลือค่ะทุกคน
เนาะต้องเอามาล้างเกลือออกก่อนนะ
ใช่ค่ะ
แล้วแช่น้ำทิ้งไว้ประมาณสัก
ครึ่งชั่วโมง
แล้วก็หมูสามชั้นวันนี้แม่บุ๊คคัดมาได้แบบอลังการมากออกมาเอ้ยอ้วนแน่นอนวันนี้ขอตุ๋นแบบละลายในปากเลยนะ หลังจากนั้นก็ต้มเลยครับนี่วันนี้เราทำแบบละเอียดให้ดูเลยนะอยากให้เพื่อนๆเอาไปสร้างรายได้ในน้ำก็ใส่เกลือไปด้วยเสร็จแล้วก็มาจิ้มที่เขาทิ่มหมูอ่ะเป็นแบบจับแบบนี้เลยใช่ไหมคล้ายๆไม้ปิงปองไม้อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะแล้วแบบจุบ
เหมือนตาประทับอะทุกคน
คล้ายๆตาประทับอ่ะมีขายที่ไหนลองแนะนำกันหน่อยทุกคนแม่บุ๊กต้องมาใช้ส้อมจิ้มอย่างเงี้ย นี่ทุกคนเดี๋ยวแม่บุ๊กเขาทิมเสร็จนะวันนี้เราใส่แบบสูตรพิเศษทุกคนนี่ซีอิ๊วหวานแบบใส่บนไอติมเนี่ยทุกคนลองไปดูใน TikTok เราเอาซีอิ๊วหวานเนี่ยมากินกับไอติม อร่อยมากเราก็เลยว่าจะหมักหมูสามชั้นวันนี้โดยใช้ซีอิ๊วหวานแบบนี้ทุกคนมันจะน่ากินไหมเดี๋ยวมาดูนะฮะ รสชาติมันจะเป็นยังไงมาว่า
หวานหวานเค็มๆค่ะ
หวานๆเค็มๆ
ใช่
โหทุกคนตอนนี้เสร็จเรียบร้อยครับหลังจากนั้นเราก็จะไป
ทอดค่ะ
อันนี้ทอดกี่นาทีคะ
ประมาณ4 นาทีนะคะ
เป็นอะไรคะ
แล้วเดี๋ยวมันกระเด็น
ปิดฝาครับ
โอ้โหกระเด็นแน่เลยมันเป็นน้ำพ่อปิดแน่
ทุกคนนี่ฮะ อุ้ย มันระเบิดจริงๆหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะเอาไปทำอะไรต่อมามะ
เอาไปตุ๋นค่ะ
นี่ทุกคนสีสันมันก็จะประมาณนี้ โอ้โห น่ากินไหมฮะทุกคนโอ้โหทุกคนมันไม่เสร็จง่ายๆเมนูนี้
ซื้อกินเถอะค่ะ
ตอนนี้เราจะมาทำอะไรคะ
ผัดผักกาดดองค่ะ
เพื่อที่จะไปทำน้ำตุ๋น
ถูกต้องค่ะ
หมูสามชั้นของเรานะฮะอย่างแรกทำอะไรคะ
ใช่ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ
จ้า
สามเกลือนะคะ
สามเกลอใส่ลงไปครับนี่แล้วก็ผัดหลังจากนั้นก็
ใส่ขิงลงไปนิดนึงก่อนนะคะ
ใส่ขิงลงไปครับหลังจากนั้นก็ใส่ผักกาดดองลงไปครับนี่ แม่มาแล้ว
ทำกันนิดๆหน่อยๆมันใส่เป็นโลเลย
มาเยอะไปเปล่า
ไม่เยอะเผื่อแม่
ไม่เป็นไรใส่เถอะ
สูตรนี้บอกเลยแม่จะตกใจ
ตกใจกินไม่ได้
<laughs> ทิ้งหมด
เสียดายหมู
ซอสปรุงรสครับ
เขียว อันนี้ฝาส้ม
อันนี้ฝาอะไรนะ
ฝาส้มค่ะ
ฝาส้มฝาส้มฮะ
หมดเลย
ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเยอะๆฮะเพื่อความหวาน
เอามาแล้วก็ใส่ไป
หลังจากนั้นเราก็จะใส่
ซีอิ๊วหวานค่ะ
ใส่ซีอิ๊วหวาน
ไปครับ
เพิ่มสีสัน
ซีอิ๊วหวานเพิ่มสีสันนะ
แต่หมูเราดำอยู่แล้วนะ
ใส่ให้หมดเลยครับใส่ให้หมดเลยครับ
เอาละคะ
เกือบตกใจครับมีใครมาครับทำอะไรครับ
พอดีจะมาส่องไข่
ชื่อ
อุ้ย
หลังจากนั้นเราก็จะผัดไปเรื่อยๆฮะทุกคน
มันก็ไม่ดำ เสร็จแล้วไปเทใส่หม้อหุงข้าว
อ๋อ ใช่แล้วไปตุน
เอาหมูไปมอไป
พอแล้วป้าแม่
เอาหมูไป
ไปไหน ทุกคนมีวิธีรักษาแม่ไหมโรคแบบ
ไอ้วัดมีนี่ไงเอามาเร็วเอามา
นี่ไงความจำไม่ดีวิธีรักษาแม่คือบอนดี้ฟิตออย
นี่ ช่วยให้ความจำเป็นเลิศ
จะบอกทุกคนว่าวันนี้เราตุ๋นโดยใช้หม้อหุงข้าวนะทุกคน โอเคสปอนเซอร์หม้อหุงข้าวเข้าได้นะครับ
เข้าได้นะคะทุกคน
ขอบคุณครับลูกกำลังโตฮะนี่ทุกคนแล้วก็เทใส่ลงไปในหม้อหุงข้าวเราแบบนี้ฮะ เมื่อกี้แอบชิมรสชาติแล้วมะ
เป็นไงคะ
อร่อยมากแล้วก็เอาหมูสามชั้นเรียงลงไปต้องเรียงด้วยเหรอมามะ
อืม ใช่ค่ะ
นี่ทุกคนมันจะน่ากินแค่ไหนอ่ะ
ครั้งแรกของเราเหมือนกันนะทุกคนบุ๊กบอกแล้วว่าถ้าบุ๊กทำได้ทุกคนก็ทำได้ค่ะ
ทุกเมนูที่เราทำนี่คือครั้งแรกหมด
ต้องค่ะ
นี่ทุกคนเสร็จแล้วก็ใส่หม้อหุงข้าวลงไปเลยครับฮะเสร็จแล้วก็ปิดฝาเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยเมนูในวันนี้ส่วนหมั่นโถทอดของเราตอนนี้กำลังทอดในหม้อทอดอยู่
ใช่
เดี๋ยววันนี้หน้าตาจะเป็นยังไงทุกคนอยากให้ทุกคนติดตามมากเลยเมนูนี้เป็นเมนูที่แบบมันน่ากินแล้วก็ใช้เวลาในการทำอ่ะค่อนข้างนานนะครับไปจัดจานก่อนครับไป
A new man passing by. Life is good, best I've ever felt. Get me up somewhere new, somewhere I can find myself. Oh, I feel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  so alive.
ทุกคนเมนูภัตตาคารต้องตบมือให้แม่บุ๊ก เมื่อกี้มีแขกมาที่บ้านคนทำผมชื่อพี่มนเขาเลยบอกว่าเขาขอชิมหน่อยถ้วยนึงปุ๊บเขาไม่กินอะไรอีกเลยเขาบอกว่าพอเหอะเลิกทำอาหารเถอะ
ใช่ใช่พี่มนต์นะคะ กินไม่ไหวจะอ้วกเขาบอกไม่ใช่
ไม่ไหวแล้วทุกคนนี่มันโถ
เอายังไม่ได้บอกเลยว่าพี่มนต์บอกว่าไง
พี่มนอ๋อ
บอกว่าอร่อยทุกอย่างขาดอย่างเดียวคือความอร่อย
คืออะไร <laughs> มางงอะไร
อ๋อดีทุกอย่างขาดอย่างเดียว
ขาดอย่างเดียวคือความอร่อยอ๋อจะเล่นมุกโอ้โหเล่นมุกไม่เป็น
ความอร่อย
<laughs> คนเขาหยก แต่เรามาทำเป็นอะไรนะชื่อไทยก็เมี่ยงหมูสามชั้นตุ๋นซีอิ๊ว
ถูกต้องค่ะ
ตุ๋นโดยหม้อหุงข้าวนะครับทุกคน โอ้ย
อ๋อสั่งง่าย้
แม่คุณเอ ย
ทุกคนต้องไปตับ
เพิ่งไปทำฟันมาเมื่อกี้เองก่อนที่จะซื้อของเข้าบ้านใช่ไหม
อืม
เคี้ยวได้ไหมอ่ะที่รัก ทุกคนฮะ นี่ครับ จะบอกทุกคนว่าหมูสามชั้นน่ะละลายในปากเลยแล้วหวานมาก มันหวานแล้วแบบโอ้โหมาทำ
ก็ใส่น้ำตาลไปครึ่งโลค่ะ
ใช่ทุกคนน้ำตาลปี๊บหมดเลยครัว ทุกคนดิฮะแม่บุ๊กเอาหมั่นโถเนยทรัฟเฟิลจิ้มกับซอสทรัฟเฟิลเข้าไปอีก แล้วก็ สงสารจริงเลยอะฟันอะ <laughs> นี่ทุกคน เราเอาหักไว้นี้เสร็จแล้วก็ทุกคนดูหมูสามชั้นนี่ฮะ ตุ๋นซีอิ๊ววางแบบนี้เลยทุกคนที่เป็นซอสทรัฟเฟิลนะ มายองเนสราดลงไปโอ้โห
ไม่เดี๋ยวมาทำให้ค่ะ
แล้วทำไงต่อคะใส่มันโถลงไปด้วย นี่ทุกคนเสร็จแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้
เข้าปากได้ไหมคะ
มันเหมือนแฮมเบอร์เกอร์ไหม มันเหมือนเบอร์เกอร์เลยทุกคน
ทุกคนเรามีทีมงานบิวลุ้นอยู่ <laughs> เฮ้ยตูน
ทุกคนเมนูนี้เฮียบอกเลยว่าขายได้ในร้านอาหารเอาไปทำเลย โคตรอร่อยเลยมากินเลยก็อยากให้มาอันนี้นิ่มนะอันนี้นิ่มอันนี้นิ่มค่ะอันนี้นิ่มเลย
มันคือมันเลยค่ะ
กินเถอะมัน
ป้าแค่นี้มันยังอ้วนไม่พออีกเหรอแค่นี้มันยังอ้วนไม่พออีกเหรอหม่าม้าทำไมหลังหนาเลยขนาดนั้น
ไม่เคยพูดเฮียสาบานเลยเฮียพูดว่าอะไรบ้าง
พูดอย่างนี้ เมื่อก่อนอะ อย่างเงี้ย
ไม่มี ป้าพูดว่าอะไรบอกว่าถึงมาจะอ้วนป้าก็รักถึงมาจะอ้วนป้าก็รักป้าพูดอย่างนี้อ้วนไปเถอะไม่เป็นไรเรามีครอบครัวแล้วป้าพูดอย่างนี้นี่ชิ้นนี้นี่เนื้อเน้นๆเลยค่ะใส่บนนี้เลย จิ้มซีฟู้ดทุกคน มันคือสิ่งมหัศจรรย์ของโลกอะทุกคนจานเนี้ย
เวอร์
นี่ฉีกแบบนี้ใช่ไหม
ใช่นี่ไม่มาทำไม่ใช่
ดูดิ เฮ้ย มา โอ้ย ทุกคนดูแม่บุ๊กทำดิเบอร์เกอร์
เวียดนามไงเคยกินไหมที่เราไปเวียดนามไง
เฮ้ยอย่างนี้คือน่ากินมากเลยนะ
สวัสดีค่ะคุณบาส
สวัสดีค่ะคุณบิว
และวันนี้นะคะเรามีสิ่งดีๆมานำเสนอค่ะ
พูดถึงเมนูเฮียก่อนไหม
เมนูคุณเนี่ยเป็นรอง แต่ product ที่ฉันเนี่ยเป็นหลัก
นิดนึงครับเฮียให้ลองชิมดูนิดนึงครับชนครับ
ครับผม
นี่ครับ
อันนี้ตุ๋นได้ไหม ตุ๋นนานไหม ตุ๋นนานไหม
2 ชั่วโมง
แต่ว่าจริงๆ
เอาดีๆมันรู้สึกยังไง
เคี้ยวไม่ลง
กลืนไปคายทิ้งข้างนอก มันโถ ทอดเนยทรัฟเฟิล
บิวรู้สึกว่าหมั่นโถเฮียเนี่ยอร่อยมาก
ๆนั่นกระดาษ
โอเค
อันนี้ถึงหาแล้วถ้าอย่ามาอย่างเงี้ยถ้าเล่นอย่างนี้เฮียสบายใจเองครับ
ไม่เคยกินเลยครับเดี๋ยวผม บีบกิน
อ่ะ
อุ้ยเฮียนี่ตุ๋นกี่ชั่วโมงอ่ะ
2 ชั่วโมงครับ
แข็งมาก
ใช่เขาจะกินแค่นี้อย่ากินเลย
หอมทรัฟเฟิลนะ
หอมไหม
หอม
เนี่ยทำเป็นเล่น
ทำไม เคยได้ยินคำนี้ป่ะทำไปเล่นไปมอไซค์มี2 ล้อ
ฮะ
เคยได้ยินป่ะใช้กับเหตุการณ์ที่แบบว่าเฮ้ยแม่งจริงเหรอแบบเหลือเชื่อ oh my god อะ oh my god สมัยเด็กคือเฮ้ยทำไปเล่นไปมอไซค์มี2 ล้อ เฮ้ยเฮียซ่อนอะไรไว้เนี่ยเฮ้ยขโมยเจลลี่ fish oil
อันนี้เป็น product ใหม่ที่เพิ่งออกมาได้ประมาณ5วันถามว่าอันเนี้ยเฮียชอบไหมเฮียชอบนะเพราะว่ามันทำให้เรานอนหลับสบาย
ถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยอยาก enjoy กับการกินน้ำมันปลา fish oil อะไรอย่างเงี้ยอันนี้แบบรสชาติเป็นไงคาวไหมเหม็นคาวไหม
ไม่มีกลิ่นเลย
ไม่มีกลิ่นคาวเลยทุกคน
ไม่มีกลิ่นไม่มีอะไร
อร่อยมาก
ไม่ใส่อะไรลงไปเลยเป็นเจลลี่เฉยๆ แล้วก็มาบอกคนอื่นว่าใส่ fish oil ส่วนตัว
รสเมลอนนะคะรสเมลอนและที่สำคัญกินดึกๆได้ไม่รู้สึกผิดเพราะว่าศูนย์แคล
เมลอนด้วย ศูนย์แคล มีฮาลาลเรียบร้อยตัวที่เฮียโปรดที่สุดของบอนดี้คือตัวนี้
โปรดที่สุด
ตัวที่ทำให้หน้าเฮียเนี่ยดูดีขึ้นมันเต็มขึ้น
ไบรท์ใส่ไบรท์เลยกับ diamond น่ะ
ถูกต้อง
ใส่ไบรท์เลยกับ diamond
ใช้ใบและกระไดมอน เป็นบอนดี้คอลลาเจนอันนี้เป็นรส
เป็น เจลลี่ผิวคอลลาเจนรสพีชญี่ปุ่น
พริกญี่ปุ่นแล้วก็มีสารสกัดมาจากปลาน้ำลึกและรสสุดท้ายคือ
รสราสเบอร์รี่เฮียกินผักผลไม้น้อยฮะ
น้อยมากเลยมั้งเนี่ยแต่ก็ไม่พอ
เบอร์รี่วิตามินผิวอันนี้คือผักผลไม้13ชนิด
รวมอยู่ในกล่องนี้กล่องเดียว
ถูกต้องพอแล้ววันนี้มาขายของเฮียนะคะทุกคนใครมาจากช่องเฮียนะคะมีโปรโมชั่นพิเศษแคปมาเลยค่ะรูปนี้
แคปมาเสร็จปุ๊บแล้วทักมาที่
ต้องทำรูปนี้ด้วย
แคปเสร็จปุ๊บ
แล้วเราจะมีโปรโมชั่นให้
แล้วทักมาที่ไลน์แอด
Line @bondyjelly นะคะทักมาเดี๋ยวมีโปรให้
เดี๋ยวขึ้นไลน์แอดไปให้ ไปไหนมา
ไปเล่นกับบีบีมาค่ะทุกคนเหนื่อยมาก
เมื่อกี้มาม่าตะโกนสปาตกใจเลยคิดว่าบีบีหล่นท่อ
อะไรอ่ะ
มาบอกเฮ้ยอย่างเงี้ยมาได้ยินเสียงแบบเนี้ยมาตกใจเลยนะ
ไม่ใช่
นี่
ไม่ใช่เราเล่นกันเฉย
จะบอกว่า
ๆใครกินหมดนะคะ
ป้ากินคนเดียว
เครื่องเหรอ
นี่เรื่องจริงมันอร่อยมากอะมาป้าขอร้องเถอะเปิดร้านอาหารเถอะเฮียอยากให้เขาเปิดร้านอาหารมากๆเลยนะทุกคนเนี่ย ทุกคนดูหมูดิ
อืม
เป็นไง ใครจินตนาการไม่ออกนะ ให้นึกถึงหมูพะโล้อะคล้ายๆ มันไม่กินหมูเลยนะ
จบให้แม่ด้วยนะคะแม่สั่ง หมั่นโถคืออร่อยมาก
ขอกินหน่อย มันหอมเนยทรัฟเฟิลอะ
ใช่ค่ะ
เราไปทำตามดูทุกคนทุกคนจะบอกว่า ในบุ๊กอะเขาลืมขั้นตอนในการทำอันนี้ไปขั้นตอนหนึ่งคือ
ใช่ ต้มค่ะ
ความจริงล้างน้ำเสร็จปุ๊บต้องเอาไปต้มก่อน
ต้องเอาไปต้มให้มันเปื่อยนิดนึงค่ะ อืม อืม
อร่อยอะ
อืม
อะไรคะเสียบไฟเหรอ
คือกระทบกันไม่ได้เลยอะป๊าป๊า
<laughs> ดีนะที่เราออกแล้ว แล้วขอกินได้ไหมอันนี้
ได้ค่ะ
ที่เป็นนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พวกนี้ อร่อย
ใช่กับเขาจังไม่ได้ไง
กัดได้ไหม ได้เห็นไหม เป็นไง โอเคทุกคนยังไงก็เมนูนี้ลองไปทำตามมาดูทุกคนถามว่าขั้นตอนเยอะไหมก็ค่อนข้างเยอะแต่ไม่ยากทุกคนและออกมาอร่อยด้วยให้หลายๆคนชิมแล้วเขาบอกมันเสียงเดียวกันเลยว่า
อืม ใช่
เขาบอกมันเสียงเดียวกันเลยว่า มาพูดสิว่าอร่อย
ไม่เอามาไม่กล้าอวยตัวเองต้องให้ทุกคนชมเองค่ะ
ป๊าชมเลยว่าอร่อยจริงๆขอบคุณทุกคนที่สละเวลามาดูพวกเราด้วยนะครับขอบคุณที่กดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ด้วยใครที่เพิ่งติดตามใหม่ก็ขอบคุณด้วยนะครับติดตามกันไปเรื่อยๆนะเราก็พยายามคิดเมนูดีๆมาให้เพื่อนๆดูไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าแต่ก็พยายามคิดแล้วนะฮะ3ชิ้นนี้เดี๋ยวเก็บไว้ให้แม่แม่หิวนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ครอบครัวตัวบีขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย